อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
ชาบี้ เอร์นันเดส กุนซือของบาร์เซโลนาย้ำ เฟรงกี้ เดยอง คือนักเตะคนสำคัญ แม้จะยอมรับว่าทีมมีปัญหาด้านการเงิน มิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์ตกเป็นข่าวย้ายทีมในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ เนื่องจากบาร์ซ่ามีปัญหาด้านการเงิน และจำเป็นจะต้องปล่อยนักเตะเพื่อพยุงการเงินของสโมสร โดยมีชื่อของเดยองที่ตกเป็นข่าวกับสโมสรยักษ์ใหญ่โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ด้านชาบี้ยอมรับว่าทีมเจอปัญหาดังกล่าวจริง พร้อมเปรยว่ามีนักเตะในทีมบางคนที่ทีมพิจารณาปล่อยตัว สำหรับผมแล้วเฟรงกี้ เดยองเป็นนักเตะที่สำคัญมากๆ เขาคือหัวใจของทีม แต่มันก็มีเรื่องสถานการณ์ทางการเงินเช่นกัน ผมไม่ได้พูดเจาะจงถึงเฟรงกี้ แต่ในภาพรวม มันมีนักเตะที่แตะต้องไม่ได้ นักเตะที่ไม่ได้มีไว้ขาย และนักเตะที่ขายออกไปได้ ผมมีแผนการชัดเจน เราแค่ต้องรู้ว่าเราอยู่ในสถานะทางการเงินในระดับไหน เพื่อตัดสินใจแผนสำหรับฤดูกาลหน้า ริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิเคราะห์เอาไว้อย่างน่าสนใจว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้คาวิน ฟิลิปกองกลางตัวรับจะไม่มีวันย้ายออกจากลีดมาร่วมทัพปีศาจแดง อย่าหาว่าผมกำลังพูดด้วยความอคติหรือตัดสินด้วยอารมณ์ล้วนๆเลยนะ แต่ขอยืนยันว่าคาวิน ฟิลิปจะไม่มีวันลงเอยกับแมนยูแน่นอนไม่ว่าจะปีไหนก็ตาม เหตุผลข้อแรกสุดฟิลิปเป็นนักเตะที่มี ดี เอ็น เอ ของลีดยูไนเต็ดเต็มขั้น เขาเข้าใจความเป็นศัตรูกันระหว่างสองสโมสรได้อย่างลึกซึ้ง ในระดับเดียวกับแฟนบอล ซึ่งเหนือกว่าอารมณ์ร่วมของนักฟุตบอลอาชีพส่วนใหญ่หลายเท่า เหตุผลข้อสอง ครอบครัวของเขาเป็นสาวกยูงทองพันธุ์แท้ทั้งตระกูล บ้านเกิดก็อยู่แถวๆสนามเอลแลนโรด ฉะนั้นการที่คุณจะย้ายสลับขั้วของอดีตนักเตะคนอื่นรวมถึงผมมาเปรียบเทียบมันทำไม่ได้ เพราะพวกเราที่เคยเซ็นสัญญากับแมนยูโดยตรงไม่ได้มีครอบครัวอยู่ที่นั่น เต็มที่ก็แค่ญาติห่างๆเท่านั้น ตอนที่ผมหรืออลันสมิธย้ายออกจากลีดมาอยู่กับแมนยู จึงไม่ใช่ปัญหาที่เราจะต้องสนใจเสียงบ่นของคนรอบข้างแม้แต่น้อย ซึ่งมันแตกต่างของเคสฟิลิปโดยสิ้นเชิง ฉะนั้นหากจะบอกว่าฟิลิปไม่มีวันเซ็นสัญญากับแมนยูก็คงไม่ใช่เรื่องเกินจริง แต่สมมุติถ้ามันเกิดขึ้น ผมก็แค่หน้าแตกและยอมรับว่ามันดีลที่สุดเซอร์ไพรส์ในชีวิตจริงๆ คริสเตียโน โรนัลโดแนวรุกซูเปอร์สตาร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุ เอริก เทนฮาก เป็นกุนซือที่เก่ง แต่ต้องให้เวลากับเขาในการสร้างผลงานตามแนวทางที่ต้องการ เพื่อนำปีศาจแดงประสบความสำเร็จ เชื่อว่าทีมจะได้แชมป์จากการทำงานร่วมกับกุนซือชาวดัตช์ คริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจครั้งแรก หลังปีศาจแดงคว้าตัวเอริก เทนฮากเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ พร้อมระบุต้องให้เวลากุนซือชาวดัตช์เพื่อประสบความสำเร็จในอนาคต เทนฮากเตรียมเข้ามารับงานนายใหญ่ผีแดงแทนที่ราล์ฟ รังนิกหลังจบซีซั่นนี้ โดยก็มีภาระอันหนักอึ้งในการนำแมนยูก้าวออกจากยุคมืด ซึ่งพวกเขาต้องพบกับช่วงเวลาที่ย่ำแย่ ไม่ได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า โรนัลโดซึ่งเป็นนักเตะที่ฟอร์มยอดเยี่ยมที่สุดของสโมสร หลังซัด สิบแปด ประตูในลีกและ ยี่สิบสี่ ประตูในทุกรายการ นับตั้งแต่ย้ายกลับมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดคำรบสอง แสดงความเห็นเรื่องที่แมนยูจะได้เทนฮากมาคุมทัพว่า ผมรู้ว่าเขาทำผลงานได้สุดยอดมากๆกับอาแจ็ค เขาเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์ แต่เราต้องให้เวลากับเขา มีหลายอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลงตามแนวทางที่เขาต้องการ ถ้าคุณทำผลงานได้ดี แมนยูไนเต็ดก็ประสบความสำเร็จไปด้วย ดังนั้นผมขออวยพรให้คุณทำผลงานได้ดีทุกอย่าง เรามีความสุขและตื่นเต้นกับการมาของเขา ไม่ใช่แค่ในฐานะนักเตะ แต่ในฐานะแฟนบอล เราเชื่อมั่นว่าปีหน้าเราจะคว้าแชมป์ได้ โรนัลโดระบุ โทมัส มุลเลอร์แนวรุกบาเยิร์นมิวนิกเล่าย้อนกลับไปในตอนที่สโมสรปฏิเสธข้อเสนอสุดบ้าคลั่งจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดาวเตะจอมเก่าเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับทัพเสือใต้ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งน่าจะทำให้เขากลายเป็นวันแมนคลับที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของทีม มุลเลอร์เคยตกเป็นข่าวกับปีศาจแดงอย่างหนักในช่วงฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ภายใต้การคุมทีมของหลุยส์ฟานเก่า ผู้ที่ให้โอกาสเขาเดบิวต์กับทีมชุดใหญ่เสือใต้ ซึ่งมุลเลอร์ยอมรับว่ามีการยื่นข้อเสนอมูลค่ามหาศาลเข้ามาจริง แต่สโมสรตัดไฟเสียแต่ต้นลมเนิ่นๆ บาเยิร์นแสดงความชัดเจนในการปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่าง แม้มีข้อเสนอสุดบ้าคลั่งจากยูไนเต็ด แน่นอน มันแสดงถึงความเชื่อมั่นมหาศาลจากบาเยิร์นเลยนะ